น้องอู่ชางเจ้าอย่าได้กลัวไปเลย ข้าจะเป็นคนสั่งสอนหวังเย่ว์ให้เอง เออ พี่ใหญ่ฉู่เฟิง ท่านหมายความว่าอย่างไงกัน พวกเราไปกันเถอะ พี่ใหญ่ฉู่เฟิงคนนี้จะพาเจ้าเข้าไปเอง อืม ก็ได้ เฮ้ ฉู่เฟิง กล้าดียังไงถึงเข้ามาที่นี่ ร่างกายของอสูรตนนี้อ่อนแรงลงมาก แต่แปลกจังทำไมมันถึงยังต่อสู้ได้ล่ะ หรือว่ามันจะเป็นผู้พิทักษ์อย่างนั้นเหรอ เฮ้อ ฉู่เฟิง ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะกล้าเข้ามาที่นี่ด้วย เออทำไมกัน ทำไมพวกเขาถึงเข้ามาที่นี่ล่ะ เฮ้ เออนั่นมันอะไรกัน เออสวรรค์ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย เจ้าไม่ต้องกลัวไป มันก็เหมือนกับแท่นบูชานั่นแหละ เออ แท่นบูชาอย่างนั้นเหรอ สัตว์อสูรตนนั้นถูกปิดผนึกเอาไว้ เพราะเลือดของสัตว์อสูรที่ตายไป หากเลือดเหล่านั้นไหลนองไปทั่วค่ายกล เจ้าสัตว์อสูรพวกนี้ก็จะตื่นขึ้นมา เออฉู่เฟิงเจ้ารู้วิธีแก้ไขเหตุการณ์ในครั้งนี้ไหม วิธีการหยุดเลือดสัตว์อสูรไม่ให้ไหลนองนั้นก็คือต้องใช้เลือด ถ้าหากเลือดของมนุษย์มากกว่าเลือดของสัตว์อสูรค่ายกลนี้ก็จะปิดตัวลงไปเอง ขอบเขตพื้นที่นี้กว้างใหญ่มาก นี่ไม่ใช่ว่าพวกเราจะต้องฆ่ากันเองอย่างนั้นเหรอ เฮ้อ ถ้าหากเป็นเช่นนั้นเห็นทีว่ามันอาจจะง่ายขึ้นกว่านี้ก็ได้นะ หวังเย่ว์เจ้าคิดจะทำอะไรน่ะ ฉู่เฟิงมันไม่ใช่คนของสำนักสีข้าวสมุทรอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าหากมีคนตาย มันจะต้องตายเป็นคนแรก ข้าพูดถูกใช่ไหม สิ่งที่ศิษย์พี่หวังเย่ว์พูดออกมานั้นถูกต้องแล้ว เหยียนจื้อ นี่เจ้า